สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมมี อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อพัฒน์เป็นรุ่นวัดสร้างนะครับเป็นรุ่น เป็นรุ่นบูชาครูห้าแผ่นดินนะครับวัดสร้างนะฮะเดี๋ยวผมเอาใบรายการจองมาให้ดูก่อนเนาะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ นี่นะครับอืม แป๊บนึงนะ อ่านี่ เอ่อเป็น ใบเก็บยอดนะครับอันนี้เป็นทางศูนย์จองเนาะเป็นรุ่นบูชาครู ห้าแผ่นดินนะฮะวัดสร้างนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากโมนะครับ ผมก็ได้ไปจองรายการที่ รายการที่เก้านะครับเนื้อ สาม เค นะฮะ ก็ราคาก็ไม่แรงนะครับสามร้อยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ลดให้นะฮะ แล้วก็ไปจอง เอ่อ รายการที่สิบเก้านะครับเนื้อ สาม เค เหมือนกันนะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ สองร้อยเท่า เดี๋ยวผมนะครับจะพาเพื่อนนะครับไปดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ กล่องของเขานะครับจะเป็น กล่องฝาใสนะครับรายการจองจะเป็นฝาใสนะครับแปะรายการที่เก้านะครับนะ แล้วก็อีกกล่องนี้ก็เป็น รายการที่สิบเก้านะครับ จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับจะเป็นพิมพ์จะเป็นพิมพ์รูปรูปพัดนะครับรูปพัดยศนะครับ แล้วก็จะอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็น เอ่อผมเรียกว่าเป็นพิมพ์ท้าวเวสสุวรรณก็แล้วกันนะครับนะเพราะผมยัง ยังไม่รู้จริงๆนะครับว่าเขาเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์อะไรนะครับนะ จะมีทั้งหมดอยู่สองพิมพ์นะครับรุ่นนี้นะฮะลุ้นนะครับน่าจะใช่นะ น่าจะใช่เพราะว่าเขาต้องลุ้นนะครับว่าจะได้พิมพ์พัดยศหรือจะได้พิมพ์ เอ่อเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวต้อง <laughs> เราก็ต้องไปมาดูกันอีก อีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่เดี๋ยว ผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่พอแกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวกล่องด้านหน้าของเขาจะเป็นฝาใสนะครับ ด้านบนเขียนว่า บูชาครูห้าแผ่นดินนะครับ อืมไม่แน่ใจนะข้างล่างเขียนว่าอะไรเอ่ย น่าจะเป็นพระราชมงคลวชิราจารย์วงเล็บ เจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วน นครสวรรค์นะครับพศสองห้าหกห้านะครับ นี่นะครับด้านหน้าของเขาก็จะสกรีนเป็นตัวหนังสือสีทองนะครับเป็นรูปหลวงพ่อนั่งอยู่นะครับ ส่วนด้านหลัง ไม่มีอะไรนะครับนะ เดี๋ยวเรามารับชม เหรียญแรกกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยได้ เลขโค้ดอะไร อ่านี่ นี่เลยนี่เหรียญนี้สวยมากนะครับ นี่เห็นไหม อ่าเป็นรูปพัดยศนะครับ ตรงหน้าอกของหลวงพ่อนะครับเขียนว่าเจ้าคุณพัด ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ใช่นะครับนะ นี่โอ้รูปแบบสวยนะ เขาจะทำออกมาคล้ายๆรุ่นหนึ่งนะ แต่รุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นบูชาครูนะครับ รูปแบบของเขาจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับนี่เนื้อ สาม เค โอ้โหมารุ่นเลขโค้ดกันครับ ไก่ก็ขันจริงไปจับต้มซะเลย เฮ้ย เลขโค้ดอะไรเนี่ย อ๋อ ผมผมก็คิดว่าฝั่งนี้เป็นเลขโค้ดนะแม่ตกใจนึกว่าได้เลขเก้านะครับนะ เออผมได้หมายเลขหนึ่งศูนย์ หกสามนะครับหนึ่งศูนย์หกสามต่อโค้ดพัดยศด้านหลัง รุ่นบูชาครูห้าแผ่นดินนะครับ เอ่อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อน ตัวหนังสือค่อนข้างเล็กนะครับดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ อืม อ่ะโอเค เอาเป็นว่ารีวิวกันคร่าวๆไปก่อนนะครับนะ รุ่นนี้นะเป็นเหรียญวัดสร้างนะครับนะ นี่ผมจองมาประมาณ ประมาณเดือนกว่าๆเฮ้ยไม่ใช่ดิสองเดือนจองมาน่าจะสองเดือนนะครับนะรุ่นเหรียญนี้นะ อ่ะหนึ่งองค์ อ่ะเดี๋ยวมารับชม อีกหนึ่งรายการนะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ อ่ะผมลืมบอกรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะครับนะ รายการนี้เป็นรายการที่ สิบเก้า นี่เห็นไหม อ๋อ เออเป็นเป็นพิมพ์นาคปกนะครับเป็นพิมพ์นาคปกเนาะผมก็ลืมไปนะโอ้ยสวยอะ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่นะครับเป็นเหรียญนาคปกนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นเหรียญนาคปกแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ ด้านหลังของเขาเนี่ย จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะเป็นท้าวค่อนข้างเล็กนะครับ เดี๋ยวผมตัดออกมาจากถุงซีลให้ดูกันเนาะ อืมนี่ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ นี่เห็นไหม เออ สวยนะเนี่ย เป็นพิมพ์นาคปกนะครับ ด้านหน้าปะ ด้านหน้าจะเป็นนาคปกแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะฮะ จะเป็น โอ้ย เหรียญค่อนข้างเล็กนะครับ หยิบยาก จะเป็นนี่ ท้าวเวสสุวรรณ ผมได้หมายเลขโค้ด ไม่แน่ใจตัวค่อนข้างเล็กนะครับ อ๋อ นี่เลขโค้ดอยู่ด้านนี้นะ เลขโค้ดด้านนี้ สามหกหนึ่งนะครับ สามหกหนึ่ง ส่วนด้านนี้นะครับ เขาจะเขียนไว้ว่า จอจานนะครับ จอจานก็คือน่าจะย่อมาจากจองนะครับ ยิงโค้ดเลเซอร์นะครับ แบบนี้นะ โค้ด โค้ดอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นโค้ดพัดยศ ก็ยิงโค้ดเลเซอร์เหมือนกันนะครับนะ จะยิงมีโค้ดเลเซอร์แบบนี้นะครับนะ มีจอจานแล้วก็มีเลขหนึ่งเก้าย่อมาจากจองนะครับนะ จอจานก็ย่อมาจากจองนะครับ ส่วนสิบเก้านี้ก็เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ อ่า ก็จะเหมือนกันกับเหรียญ เหรียญนี้ เหรียญนี้เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อ รุ่น รุ่นที่สี่ไหม นี่นะครับ เขาจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีกว่ารุ่น รุ่นนี้นะ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ เขาก็จะพ่น จะพ่นเงิน พ่นนาค แล้วก็พ่นทองนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ตัวเหรียญของเขาเนี่ยทั้งหมดเลยนะ เขาก็น่าจะพ่น พ่นเงินมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาพ่นหน้าก่อน แล้วค่อยมาพ่นทองนะครับ ทีหลังนะครับ แต่เนี่ยตัวองค์หลวงพ่อเนี่ยของเขาอ่ะเป็นสีเงินไง พอเวลาสีทองเนี่ยมันโดนกับถุงซีลใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็นว่า สีทองเนี่ยหลุดออก แล้วเห็น เห็นด่างๆตรงจมูกเนี่ย ไม่ใช่ว่าจมูกจะ จะยุบจะแบนนะ ไม่ใช่นะ แต่เพียงแต่ว่าสีทองที่เขาเคลือบหลวง เคลือบหลวงพ่ออยู่เนี่ย เขาหลุดออกไปนะครับ เนื่องจากเสียดสีกับถุงซีลนะครับ แต่พอมา แต่พอมาในเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวองค์หลวงพ่อเนี่ยจะเป็นสีเงินไง ต่อจะให้เสียดสีกับถุงยังไงก็ไม่เห็นไงครับ ก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะฮะ นะ ก็เลยค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ยอมรับเลยนะครับนะ นี่เห็นไหมครับ ด้าน ด้านหลังเขานะก็จะมีโค้ดเลเซอร์นะฮะ โค้ดพัดยศ ด้านหมายเลข หมายเลขก็เป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะครับ อันนี้จอจานก็ย่อมาจาก อ่า จองนะครับ นี่เลขเก้าก็ย่อมาจากรายการที่เก้านะครับนะ อ่านี่ของเหรียญงานวัดนะครับ งานวัดนะครับทุกรุ่นนะครับก็เก็บได้นะครับ เก็บได้นะครับผมงานวัดเนี่ย เพราะว่าดำริการจัดสร้างก็เป็นของหลวงพ่อนำเงินเนี่ยมาสร้าง เจดีย์กลางน้ำนะครับเจดีย์กลางน้ำนะครับตอนนี้ก็มีออกมาหลายรุ่นเลยนะครับที่ได้ทำการสร้างเจดีย์กลางน้ำนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมยังเหลือสีเดิมๆอยู่ นะครับผมยังเหลือสีเดิมๆอยู่แบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆไป เอาเป็นว่าผมเปิดรวมนะเหรียญเดียวผมไม่เปิดนะครับเพราะว่า เออไม่ใช่รุ่นเดียวผมไม่เปิดนะผมเปิดก็คือยกคู่แบบนี้เลยรายการที่สิบเก้ากับรายการที่เก้าใครอยากได้ผมเอาแค่พันเดียวพอนะครับผมนะเพราะว่าจองมาผมก็จองมาเหรียญละสามร้อยนะครับ รายการที่เก้า สามร้อยนะครับรายการที่สิบเก้า สองร้อยนะครับก็รวมเป็นห้าร้อยเนาะแต่ว่าผมขอขอค่าจองหน่อยนะผมขอ หนึ่งพัน ใครอยากได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรบ้างนะมารีวิวเหรียญวัดสร้างให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ อัปเดตพระของหลวงพ่อพัฒน์นะครับตอนนี้ออกมาหลายรุ่นเลย นะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแบ่งปันพระแท้ ดีๆแบบนี้นะครับผมนะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ